เรื่อง เขมสูตร อย่าทำตนเป็นนักปราชญ์ฉลาดคิด ดีแต่พูด จะเสียเวลาทำความดี ครั้งหนึ่ง เขมะเทพบุตรได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กล่าวคาถานี้ ณที่ประทับของพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่า คนพาล ผู้มีปัญญาทราม ย่อมประพฤติตนเป็นศัตรูของตัวเอง ย่อมทำกรรมอันลามก ซึ่งให้ผลเผ็ดร้อน บุคคล ทำกรรมใดแล้วย่อมเดือดร้อนในภายหลัง และมีหน้าหนองด้วยน้ำตาร้องไห้อยู่ ได้รับผลกรรมใด กรรมที่ทำแล้วนั้นเป็นกรรมไม่ดี บุคคลทำกรรมใดแล้ว ไม่เดือดร้อนในภายหลัง มีจิตใจแช่มชื่นเบิกบาน ได้รับผลกรรมใด กรรมที่ทำแล้วนั้นเป็นกรรมดี บุคคลรู้ว่ากรรมใดเป็นประโยชน์แก่ตน ควรรีบลงมือกระทำกรรมนั้นทีเดียว อย่าพยายามเป็นนักปราชญ์เจ้าความคิด ด้วยความคิดอย่างพ่อค้าเกวียนเลย พ่อค้าเกวียน เลี่ยงหนทางสายใหญ่ ที่ราบเรียบสม่ำเสมอเสีย ไปใช้หนทางที่ขรุขระ จนเพลาเกวียนหัก ซบเซาอยู่ฉันใด บุคคลละทิ้งธรรม หันไปประพฤติตามอธรรม ก็ฉันนั้น เป็นคนเขลาเบาปัญญา ดำเนินไปสู่ทางแห่งความตาย ซบเซาอยู่ เหมือนพ่อค้าเกวียน มีเพลาเกวียนหักแล้วฉะนั้น